โอ้ยฟ้ากะเหลี่ยมคือฟ้า หลามาแล้ว
โอ้กะไว้พอดีเป๊ะเลยตอนนี้
ครับ
มีแต่แก่
ยงยงยง
ๆยำบ่
แก่ไปแต่บาด
ลงละ ตั้งแต่เมื่อวานนะ
แก่อีหลีละอ้ายแก่ก็กินได้คือเก่าล่ะ
ฮะ
คันมักแต่อยู่บ้านเฮาแก่ก็นี่ดอก
เรามีฝนตกพูดหนักเลยแกจะเฮ็ดหวานได้เหมือนแต่บ้าน
แม่น
ตอนนั้นมากินเขาได้เนาะ
อ้ายหิวอ้ายก็กินก่อนเลยเด้อ
พอแล้วทากินน้ำกันเนาะ
บ่ อาบใส่ละแม่เตยห้องน้ำจ้า
เออสาหร่ายทะเลอร่อยไหม
ฉันซีมน้ำเด็กน้อยฉันก็บ่มักคือกันเด้แม่เตยมันเป็นจังได๋บุ
น้ำจิ้มมันได้
คันน้ำจิ้มแซ่บก็สิแซ่บอยู่ล่ะ
ส่วนไปอาบน้ำอยู่เงื่อนส่วนไป
เออ
เงื่อนกับไป
บอกให้เอากินของหนูบด
เออ
พ่อกินของหนูอ่ะ
เอ้า
เป็นกู
ข่อยก็ฮักเจ้าอยู่ข่อยมีธุระไปเนาะ
ไปนะอยู่ใกล้ปานใดให้ก็โทรหา อยู่ใกล้ปานใดให้ก็โทรเอิ้น
ข่อยโทรหาเจ้าแต่เมื่อคืนบุตรจะบี้
เป็นห่วงยันบ่ได้กินข้าวกับบางพ้อง
ข่อยย่านเจ้ารับใน
กับน้ำไว้ทาจนลุงกับป้าหายว่าโอ้ยสิปิดร้านก็ประกล้าศปิดญาตินายเขาหมอดบ่ได้กิน
นั่น
ย้อนหลานชายมาสั่งไว้
ยามคืนข่อยก็โทรหาเจ้าตลอดข่อยย่าน
บ่มีจ้ามีแต่อัน
แต่ว่าจังไดก็
บักตาลจ้า
นะครับร้านลุงหนวดราบก้อยรัตนบุรีตรงขามพิกัดครับตรงขามวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีครับ
เราจะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นย่างบักใหญ่เลย
สุดท้ายเพิ่นก็เอาของมาฝากให้
แม่นเพิ่นก็เอามามีใส่คอร์ดมีต้มต้มหยังต้มแซ่บแล้วต้มผมบ่
บ่ลูกจิ้ม
ลวกจิ้มสิหาไล่บ่โอ้ยสุดยอด
ครับก้อย
อีหลาก็มาแล้ว
หลามาละ
โอ้ยหลามาแล้ว
อีหลามาแล้ว
ครับ
ก็ใส่จริงแท้ไม่ได้ยินข่าวว่า
โอ้มาเป็นสาย
มาโทรรายงานแล้วเนาะ
โอ้เพิ่น เจ้าเพิ่นเนี่ยนะ โอ้
ดูหน้าเด็กเลยใส่แว่นเข้ามา
นี่เนาะอายกันใส่เนาะ
แม่จริงข่อยเอาไว้ให้เจ้าอยู่เด้อ
อิหยัง
ก็อันว่าได้เขาไปก็นั่งรอ เขาเอาอย่างไร
เนี่ย
ผู้ใดเอามาแต่ใส่
หวยเอามาแต่เฮียธนพัฒน์นั่นล่ะเราเอามาให้เราซื้อมาบักหลายหน่วยแล้วยกให้มาหน่วยหนึง
กินไปนี่พากันกินไปนี่
ก็กินอยู่พุ่นก็กิน
ปาดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แบบไม่พัชรี
อีดากินไปน่ะนะอีดากินไป
เสียงฝ่าไหม
โอ้ย
วัดครับ
ซ้ำเฮาสิซื้อกินเฮากันได้กินอยู่เด้เนาะแม่เตยเนาะ
อยากให้กันกินนะ เขาอยากให้กันกิน
ขอบคุณค่ะ
เอาซื้อกินมันก็ซื้อได้อยู่เนาะแม่ติงแต่ว่าเขาอยากให้กันกิน
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อยืมตังค์หนูหน่อย
ไปไหนคะ
กินได้
เราไปทางนี้
เจ๊ของเขาอ่ะเอ้า
ไม่ใช่เราไป
เพิ่นมาเพิ่นเบิ่งลูกตาลเพิ่นจำได้เพิ่นเลยให้ลูกตาล
โอ้เพิ่นเลยให้มาไล่ให้ติบ
ลูกตาลจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะผู้ที่เป็นเมตตาน้องลูกตาลเนาะจ้ะเนาะเอาลูกตาลของหนู
ปาดได้ติบได้มาไล่แท้
ให้พ่อยืม100
ปื้
ให้พ่อยืม100
คือใจดีแท้ว่า
อันนี้ล่ะ
ให้พ่อยืม100สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าไปกับพี่วันไป
โอ้ยแม่นไผเนาะพี่น้องเอ้ย นักเลงแท้
สวัสดีค่ะกัน
มีปัญหาหยัง
สวัสดีค่ะพ่ออาทิตย์ด้วยเร็ว สวัสดีค่ะก่อนนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เสาเมียก่อนเนี่ยเขาจะยกผู้ไหวเดินเลื่อนลงไป
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
เป็นไงเป็นไงได้สอนคนมั้ง
ไผ เป็นหยัง
ต้องไปกับงานข่อยครับ ช่วงนี้พากันเบิดเรียก
ของเจ้า
หาแต่คดี
ของเจ้ากับแม่เนี่ยเนาะแม่นบ่
โอ้ย
คดีจ้ะ
โอ้ ว่างหลาย
ว่าง
เป็นหยังจังสิได้สอนขวาน
ส่วนคนก็ตกใจแล้ว
เอ้ย
นี่ละโฮมนี่ละมันจะคุ้มฟ้าคุ้มฝนเขา
แม่น
3 ทุ่ม
ฮะ
3 ทุ่ม
แม่นบ่
อิหยังฝน
แดงจึ่งคืงเลยล่ะ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
การบ่เปลี่ยนทางอ่ะ
ว่าลองมาจะทั้งคนแดงจึงๆเลยบ่ โอ้ my god
เอาแค่นอนบ่นี่
โอโนชยามะ
นี่คือเฮาอยู่เทิงหินบ่
3 ทุ่มนี่แม่น
สา
วงกลมคือเท่าบ่นี่
ตอนนี้คือวนเวียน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 ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ทุ่ม 18ปึ๊บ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 
ต่ำเลยตัวนี้
โอ
2
้
โอ้นี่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 
ทุ่ม ปัง
3 ทุ่ม
โอ้ต่ำเขาวงกลมเลย
โอ้ยบ่ยั่งว่ะ สาธุโนพันเตเลย
ก็3 ทุ่ม เปิด
ฮะ สวัสดีครับ
FC เจ้าเด้อ
โอ้
ก็ติดปากทุกมือวะ
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เมื่อคืนนี้เสียเจ็บเสียใจเก็บไม่ได้ฟัง เก็บกลับก่อน ได้แบบรวดเดียวจบเกมกันไปเลย
โอเคหมดเลย
ข้อยบ่กล้ามาอยู่หลังเทิง มันไต่สายไฟ ข้อยย้านสายไฟ
อันนี้แหละผมรอดย้อนสายไฟได้พอ
ฮะ
ผมรอดย้อนสายไฟไฟแรงสูงเนี่ย
ห่วย
ไอ้ยังเทิงหัวติดสายไฟแรงสูงผมสั่นอยู่เกี่ยว บอสในสมัยที่
ฟ้าวะ
แมน
ว่า
สวัสดีครับ
ไอ้ยังลงมาแลนน้ำสายไฟเลย
วัดดีมันบ่เป็นจังซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กี่ฝนตกเนี่ย ไม่ได้จอดรถเนี่ย
เอาฝนทางมา
ตกอยู่บ้านเบิด
เอามานำบ่ล่ะ
คันมันตกแห้งๆข้อยย้านนั่นสายไฟฟ้าแรงสูงเลย
เอามานำบ่ล่ะ
อยู่จตุรัสนี่ยังโอ้ยบ่มีผู้ใดกล้าผ่าน
นี่ก็ต้นไม้แห้ง
นี่แล้วสายส่ำนี้ล่ะพาดถนน สี่เลนเลยอะไฟลุกตลอดเวลา
เข้ามาหน้ามอดตัว
ว้ายข้อยก็บ่กล้าแล่นกายแล่นข้ามแล้วเนาะข้อยย้านแหม
มื้อนี้ก็ไฟไหม้บ้านแพง ไฟไหม้บ้านแพง
นี่นะ
หมู่14พี่น้อง ทางแม่ พี่น้องพ่อสงกรานต์
เป็นนี่ยังอ่ะ
ไผบุ
เป็นยังขึ้นใหม่อ่ะ
ฮะ
เป็นยังขึ้นใหม่โอ้
ใครล่ะ
บ่รู้คือกัน
ได้แล้ววงจร
ไหม้บ่แม่นสองสามหลังพู้นติ
ป๋ามันล่ำแล้วมันหนาวอ่ะ
นั่นแม่ แม่ไผนะแม่
จักไผบุ
ได้เลยนี่ โอ้
<laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ขึ้นมาเล่นไหนวะ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อยู่ผู้เดียวไงหลังนี่
ตัวนี้ใส่สบายๆเวลา
โอ้ยแต่สมัยเราอะ
ใส่ตัวนี้แล้วขึ้น